สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาว aespa นะครับหนึ่งในสมาชิกจาก aespa นั่นก็คือคาริน่านั่นเอง และในวันนี้นะครับก็เป็นวันเกิดของคาริน่าพี่ใหญ่ของ aespa นั่นเองนะครับซึ่งในตอนนี้นั้นเนี่ยก็มีแฮชแท็กนะครับเกิดขึ้นใน Twitter แล้วก็กำลังพุ่งขึ้นมาในเทรนด์ Twitter เลยสำหรับวันเกิดของคาริน่านะครับนำเอาแฮชแท็กที่มีชื่อว่า aespa เนี่ยขยับขึ้นมาในเทรนด์ Twitter แล้วก็มีคนพูดถึงกันในตอนนี้อย่างมากมายเลยนะครับในเทรนด์ Twitter นี้เนี่ยก็มีแฟนๆเหล่าไม้นะครับแล้วก็แฟนคลับที่ติดตาม aespa ออกมาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็อวยพรวันเกิดให้กับคาริน่ากันอย่างมากมายเลย ซึ่งแฟนๆเนี่ยก็ออกมาอวยพรวันเกิดคาริน่ากันเนี่ยด้วยแคปชั่นด้วยคำอวยพรที่น่ารักมากๆเลย บางคนนะครับก็บอกว่าขอให้คาริน่านั้นเนี่ยสวยขึ้นไปมากกว่านี้ แล้วก็ไม่มีวันที่จะหยุดสวย บางคนก็บอกว่าขอให้คาริน่านั้นเนี่ยโด่งดังมากๆ ทั้งในกวางยาแล้วก็ทั่วโลกเลย นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีแฟนๆเนี่ยได้นำเอารูปภาพน่ารักน่ารักรูปภาพสวยๆของคาริน่ามาแปะไว้ในทวิตเตอร์แล้วก็ในแฮชแท็กของคาริน่าเนี่ยมากมายเลยนะครับรวมไปถึงคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักของคาริน่าไม่ว่าจะเป็นภาพ GIF คลิปวิดีโอไวรัลหรือว่าคลิปวิดีโอสั้นๆของคาริน่านั้นเนี่ยที่แฟนๆชื่นชอบที่แฟนๆประทับใจในโมเมนต์ต่างๆเนี่ยนำออกมาแปะในแฮชแท็กและก็ใช้เป็นการอวยพรวันเกิดคาริน่ากันเนี่ยมากมายเลยนะครับถ้าใครเนี่ยที่เป็นแฟนคลับคาริน่าหรือว่าชื่นชอบคาริน่านั้นเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับที่จะเข้าไปส่องในแฮชแท็กต่างๆของคาริน่าที่แฟนๆนั้นเนี่ยออกมาอวยพรวันเกิดกัน นอกจากแฮชแท็ก aespa แล้วนะครับก็ยังมีแฮชแท็กอีกหลายแฮชแท็กเลยที่แฟนๆแล้วก็เหล่าไม้นั้นได้มีการใช้เพื่อเป็นการอวยพรวันเกิดคาริน่านะครับนั่นก็คือแฮชแท็ก HappyKARINADay นะครับแฮชแท็กคาริน่าแฮชแท็ก OurYUniverseKARINADay นะครับใครที่เป็นแฟนคลับแล้วก็ชื่นชอบคาริน่าเนี่ยสามารถเข้าไปติดตามดูคำอวยพรไปดูรูปภาพแล้วก็คลิปวิดีโอน่ารักน่ารักกันได้ที่ในแฮชแท็กเหล่านี้เลยนะครับหรือว่าใครนั้นอยากจะร่วมอวยพรวันเกิดคาริน่านั้นก็สามารถพิมพ์แคปชั่นแปะรูปที่ทุกคนชอบแปะคลิปวิดีโอที่ทุกคนชอบแล้วก็ติดแฮชแท็กเหล่านี้เข้าไปได้เลยนะครับเพื่อคาริน่านั้นเนี่ยเข้ามาส่องแท็กต่างๆใน Twitter แล้วเธอจะได้เห็นคำอวยพรของพวกเราไมชาวไทยกันนะครับหรือว่าใครนั้นเนี่ยจะร่วมอวยพรวันเกิดของคาริน่าเนี่ยที่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับนี่เป็นแค่เพียงวันเกิดของคาริน่าเท่านั้นนะครับแต่แฟนๆนั้นเนี่ยก็มาอวยพรแล้วก็เทรนด์ทวิตกันจนชื่อแฮชแท็ก aespa เนี่ยขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สูงมากๆเลยแล้วก็ในตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ในทวิตเตอร์เลยนะครับความปังความ visual ความสวยของคาริน่านั้นเนี่ยตกแฟนๆได้มากมายเลยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆชาวไทยหรือว่าแฟนๆอินเตอร์นะครับไม่มีใครเนี่ยที่ไม่ชื่นชอบคาริน่าเลยยังไงเนี่ยช่องอมกของเราก็ขออวยพรวันเกิดให้กับคาริน่าจาก aespa เนี่ยขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ติดโควิดแล้วก็รีบกลับมาทำผลงานเพลงให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามกันแล้วนะครับในตอนนี้นะครับถึงแม้ว่า aespa จะยังไม่มีผลงานเพลงปล่อยออกมาแต่ว่า aespa เนี่ยก็เพิ่งจะมีผลงานชิ้นใหม่นะครับที่ร่วมงานกันกับ MLB แบรนด์เสื้อผ้า street ชั้นนำที่มีผู้คนเนี่ยชื่นชอบกันมากมายเลยนะครับนั่นก็คือคอลเลกชันใหม่ของทาง MLB ที่ได้มีการเชิญชวนให้ aespa เนี่ยมาเป็น Muse Brand ให้กับ MLB คอลเลกชันใหม่นี้นะครับและตอนนี้เนี่ยก็โซเอาไปแทบจะหมดคอลเลกชันแล้วแฟนๆคนไหนเนี่ยที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปติดตามหาซื้อกันมาได้นะครับและสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับเราแวะมาอวยพรวันเกิดให้กับคาริน่าแล้วก็มาบอกให้ทุกคนได้รับรู้กันว่าในตอนนี้นั้นแฮชแท็กที่กำลังเป็นที่นิยมอีกหนึ่งแฮชแท็กเกี่ยวกับ K-pop นั่นก็คือแฮชแท็ก aespa เพื่อมาอวยพรวันเกิดคาริน่ากันนั่นเองนะครับยังไงใครที่เป็นแฟนคลับของคาริน่าก็อย่าลืมมาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับคาริน่ากันที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ